สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนธันวาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่8ดาบ 2 ดาบ แล้วก็เป็นไพ่7เหรียญ The Emperor นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็น King ถือเหรียญ ทีนี้เรามาดูจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นกันต่อว่ามีความรู้สึกอย่างไร กับตัวคุณกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับแถวล่างได้เป็นไพ่ ราชินีถือถ้วย The World Seven of Wands ไพ่สี่เหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ Nine of Pentacles อิทธิพลใต้สำรับได้เป็น Queen ถือเหรียญ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นเนี่ยได้เป็นไพ่7เหรียญเนาะ ไพ่7เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการอดทนการรอคอย แต่จะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตอบกลับมาแปลว่าเขาอาจจะรอคอยคุณหรือคุณรอคอยเขาก็ได้ ถ้ารอคอยอย่างมีความหวัง รอคอยอย่างสันติ รอคอยแบบมีในลักษณะของความรู้สึกที่เปิดรับพลังงานในทางมุมบวกเนาะ มันจะเป็นอะไรที่ทำให้ตัวคุณกับเขาอะสามารถที่จะปรับและจูนกันได้ในอนาคตข้างหน้า เพราะว่าในเรื่องของความรู้สึกในความสัมพันธ์มันทีนะครับ เราก็ต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอย บางทีเราอาจจะรู้สึกท้อบ้าง เหนื่อยบ้าง เนกาทีฟบ้าง มีความรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้าง มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะการที่เรานิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหว ถ้าเราเอาใจไปผูกติดกับเขามากเกินไป เราจะค่อนข้างดำดิ่งถึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่แบบเหมือนความรู้สึกที่แบบ ไม่สามารถควบคุมภาวะ passion ของตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดเรารู้จักที่จะปล่อยวาง แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เรามีอารมณ์มีความรู้สึกเนี่ยมันไม่ผิดหรอกเนาะ เพราะคำว่ารักคำเดียวมันก็พ่วงมาจากคำว่าโลภโกรธหลงแต่เราต้องรู้จักที่จะสะกดข่มในเรื่องของความโลภความโกรธความหลงให้ได้แล้วตัวคุณเองจะรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าแต่การที่เราจะไปดิ้นแล้วก็ไปอะไรกับเขามากเกินไปเพราะการที่ตัวคุณเองนะครับ อยู่นิ่งอดทนได้อย่างที่ไพ่บอกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์ในการดึงดูดได้เพราะเขากำลังต้องการใครสักคนหนึ่งที่คิดเหมือนกับเขาในสำรับนี้นะครับมีปรากฏราชินีถือเหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญมาแปลว่าเขาต้องการให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกกับในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆเหมือนกันกับตัวเขานะครับถ้าเขาเป็นคิงถือเหรียญเขาก็อยากให้คุณเป็นควีนถือเหรียญถ้าคุณเป็นควีนถือเหรียญ เขาก็อยากจะเป็นคิงถือเหรียญนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือหมายถึงว่าการตอบโจทย์ระหว่างกันและกันที่ดีเพราะในสำหรับไพ่นะครับถ้าปรากฏคิงและควีนถือเหรียญมาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความ success ในเรื่องของความสำเร็จกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับมันเป็นการเปิดประตูนะครับในลักษณะของความสัมพันธ์ที่คิดเหมือนกันพูดง่ายๆคือเหมือนคล้ายๆศีลเสมอกันแหละประมาณนั้นแหละนะครับเพราะเราอดทนได้เรารอคอยได้ราชินีถือเหรียญก็คือผู้ที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะครับอ่อมน้อมถ่อมตนเป็นผู้ที่แบบอดทนและรอคอยได้ราชาก็เป็นคนที่สามารถอดทนและรอคอยได้เหมือนกันนะครับต่างฝ่ายต่างมีความอุดมสมบูรณ์ในลักษณะของการแบบไม่รู้สึกว่าตัวเองขาดทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าคุณอดทนและรอได้อย่างที่เขาต้องการไพ่เนี่ยบอกว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะเป็นคู่กันได้นะครับสามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันได้สังเกตดูว่าคิงถือเหรียญก็ยังอบอุ้มเหรียญเอาไว้นะครับราชินีก็ยังถือว่าอบอุ้มเหรียญเอาไว้เหรียญจริงๆนะมันหมายถึงการเงินแต่ถ้าเกิดไพ่ยิปซีในลักษณะของความรักมันหมายถึงว่าเขากำลังกอดรัดเขากำลังแบบเหมือนยังหวงแหนกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ถ้าคุณคิดเหมือนเขาทุกอย่างศีลเสมอกันก็ยังเป็นคู่กันได้แค่ต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยอีกสักนิดนึงนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้น้อยสุดนะครับ7วัน นะน้อยสุด7วันนะครับที่คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ลงตัวกันได้แบบนั้นเป็นต้นเพราะว่าอันนี้มันเป็นการพยากรณ์ในลักษณะของ เดือน ธันวาคมในช่วงครึ่งแรกถูกไหมมันก็น่าจะประมาณเรนจ์อยู่ประมาณ7วันนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะก็แสดงว่ามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ปรับไปในทางเดียวกันได้ถ้าคุณทำอย่างที่ไพ่บอกได้คุณจะมีความสุขความสมหวังที่ทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับมีไพ่ The World มาด้วย The World แปลว่าการจบสิ้นและการเริ่มต้นใหม่มันแปลว่าอะไรที่ค้างคาใจกันมาอะไรที่มันเป็นประเด็นกันมาอะไรที่มีความไม่ชัดเจนมามันจะค่อยๆเปิดรับพลังงานแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เพราะวงล้อไม่ใช่ไพ่ ใบนี้นะครับคือไพ่ The World เนี่ยคล้ายๆวงล้อแห่งโชคลาภเหมือนกันก็คือหมายถึงว่ามันถึงวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเราเดินมาถึงณจุดสิ้นสุดแล้วแล้วมันเป็นทางที่เราจะมีทางใหม่ขึ้นมาให้เราได้เดินนะครับไปกับตัวเขาอีกครั้งหนึ่งเหมือนเส้นขนานนะครับแล้วมันมาเจอเหมือนกับมันมาบรรจบเพราะว่า The World มันคือวงกลมถูกไหมในตามหน้าไพ่มันคือวงกลมแบบนี้มันคือการที่เราเดินมาถึงจุดนะจุดเปลี่ยนและสามารถที่จะลงตัวกันแล้วก็สามารถที่สานสัมพันธ์ต่อกันและกันได้ดีมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ และไพ่เนี่ยยังขึ้นไพ่คิงถือ ไม่ใช่สิไพ่ The Emperor นะครับแล้วก็ไพ่ ราชินีถือถ้วยมาด้วยหมายความว่า ราชานะครับ The Emperor เนี่ยยังหมายถึงลักษณะของความรักจริงรักจังรักมั่นมั่นคงนะครับเด็ดเดี่ยวแบบนั้นส่วนราชินีถือถ้วยหมายถึงการเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันซึ่งมันเป็นอะไรที่สอดคล้องกันถึงแม้จะไม่ได้เป็น The Empress แต่ราชินีถือถ้วยอาจจะเป็น The Empress ในวันข้างหน้านะครับที่จะคู่กับ The Emperor The Emperor หมายถึงนะครับขุนศึกหมายถึงจักรพรรดิหมายถึงผู้ที่ผ่านโลกมาเยอะนะครับมีความสุขมีความหวังความสำเร็จและมีความเด็ดเดี่ยวความมั่นคงกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพียงแต่มีข้อเสียอยู่เล็กน้อยคือต้องเป็นผู้นำแบบนี้ส่วนราชินีถือถ้วยยอมเป็นผู้ตามถ้าคุณยอมเป็นผู้ตามเขาเป็นผู้นำทุกอย่างจบ complete เลยสามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันได้นะมันหมายความว่าถ้าเกิดเรารู้จักเติมเต็มเอาใจใส่ดูแลกับ The Emperor นะเขาจะให้ความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณที่ดีเพราะ The Emperor เนี่ยนั่งอยู่บนบัลลังก์เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับหินผาคือความมั่นคงความเข้มแข็งความหนักแน่นการดูแลการปกป้องการเอาใจใส่การ support นี่คือคุณสมบัติเด่นของ The Emperor ส่วนราชินีถือถ้วยก็นั่งอยู่บนบัลลังก์หินถึงแม้จะเป็นราชินีถือถ้วยนะครับคือแปลว่าจิตใจที่มีความมั่นคงนะครับกับความสัมพันธ์ไม่แปรเปลี่ยนและมีน้ำนะครับถ่ายเทลงมามันหมายถึงความเสียสละ น้ำเนี่ยกว้างใหญ่อยู่แล้วแต่ราชินีถือถ้วยยังคงต้องเทน้ำลงไปต่อเพื่อให้เกิดวัฏจักรของการหมุนเวียนนะครับมันคือหมายถึงว่าราชินีเนี่ยเป็นราชินีที่เสียสละที่ต้องเสียสละตัวเองในการที่จะต้องถ่ายเทพลังงานน้ำเพื่อให้เกิดแหล่งน้ำนั้นน่ะคงอยู่ต่อไปแต่เป็นน้ำนิ่งน้ำนิ่งหมายถึงน้ำที่มีความสงบนิ่งความอดทนการอดกลั้นการรอคอยนี่คือการที่เราไพ่อยากจะสื่อให้เห็นว่าทุกอย่างมันกลมกลืนและลงตัวกันแบบนี้เป็นต้นและมาผนวกกับความมั่นคงของดิ นะครับก็คือราชินีถือเหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญก็จะมีความหนักแน่นความมั่นคงเข้าไปอีกทุกอย่างมันอยู่ที่เงื่อนไขของการอดทนและรอคอยนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับการตอบโจทย์เนาะ แต่ วงเล็บสำหรับใครที่ทำผิดทางอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้คือด้านที่ดีผ่านไปแล้วทีนี้เรามาดูใครที่กำลังทำพฤติกรรมแบบนี้กันเรามาหาทางออกกันนะครับสำหรับอีกบุคคลหนึ่งใครที่กำลังมีประเด็นมีปัญหาอยู่กับความสัมพันธ์ที่อดทนรอคอยนานแล้วแต่ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์หรืออาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ตอบโจทย์กับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์อาจจะดูเหมือนกับเขาเรียกว่าไม่ชัดเจนไม่แน่ไม่นอนกับความสัมพันธ์อดทนก็แล้วรอคอยก็แล้วนะครับอยู่ในที่ของตัวเองก็แล้วมีปัญหามีปากเสียงกันบ้างแต่ก็อยู่ในที่ของตัวเองก็แล้วพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วแต่เขาไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยนอะไรให้กับตัวเราเลยเหมือนพูดง่ายคือเขาเอาเปรียบเราตลอดเวลานะครับและก็ไม่ชัดเจนกับตัวคุณ8ดาบคือมืด8ด้านนะครับและไม่ชัดเจนแล้วคุณก็อดทนคุณรอคอยอยู่ในถึงณปัจจุบันแต่มันมาถึงทางแยกนะครับว่าตัวเราเองจะตัดสินใจอย่างไรแต่ตัวคุณเองอาจจะกำลัง 50-50 กับการตัดสินใจมีไพ่ใบนี้เลยคือ2ดาบ2ดาบคือคุณกำลังรู้สึกว่าเหมือนถูกปิดตาอยู่เห็นไหมกำลังถูกปิดตาอยู่ว่าแบบจะไปทางไหนดีล่ะในเมื่อแบบเราก็พยายามหาความชัดเจนแต่มันไม่ได้ความชัดเจนสักทีนะครับเราพยายามทำเพื่อเขานะครับเสียสละอย่างที่บอกเลยแต่เขาก็ไม่เคยเห็นเราหรือเขาก็แบบไม่ค่อยโอเคกับเราบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีมันเลยทำให้ความรู้สึกของเรายังเป็นความรู้สึก2จิต2ใจ2ดาบมันคือความรู้สึกที่เรายังตัดสินใจไม่ได้เพราะเราถูกปิดตาดาบมันหมายถึงอุปสรรคสิ่งต่างๆที่เราคงต้องฟันฝ่าไปด้วยสัญชาตญาณถูกไหมดังนั้นเนี่ยการที่เราทำแบบนี้มันอาจจะเหมือนกับการที่เรากำลัง แบบบางคนก็อาจจะตื้ออยู่แหละนะครับมีไพ่ใบนี้คือไพ่ Seven of Swords เกิดขึ้นทั้งที่เราอาจจะยังแบบยังหาทางออกไม่ได้นะเราก็พยายามใช้สัญชาตญาณในการตื้ออย่างเดียวเลยถามว่าตื้อยังไงตื้อในลักษณะที่ว่าเราอาจจะทวง commitment ในสำหรับบางคนนะครับหรือเรากำลังแบบเหมือน ส่งข้อความไปแบบรัวๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Face Line Instagram นะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกรำคาญใจ กับบุคคลหนึ่งนะครับการที่เราถามอะไรไปติดๆๆนะครับโทรไปก็ไม่รับนะครับ LINE ไปก็ไม่ตอบนะครับหรือถามคำตอบคำแบบนั้นน่ะเราก็กำลังเร่งรัดกับความสัมพันธ์อยู่เพราะเราอาจจะแบบรู้สึกว่า ฉันก็ทำทุกอย่างดีแล้วแต่เขาไม่สามารถที่จะแบบมองเห็นเราได้อันเนี้ยมันก็คือสิ่งที่เราต้อง action กับเขาถูกไหมแต่เขากลับคิดว่าคุณน่ะคือคนที่อาจจะยังดูเหมือนกับ เข้าไปใน safe zone ของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีไพ่สี่เหรียญด้วยนะครับสี่เหรียญเนี่ยหมายถึงเขากำลังห่วงความ safe zone ของเขาอยู่เหมือนกับเรากำลังไปตื้อเขามากเกินไปอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะไพ่เขาบอกแบบนี้ไพ่สี่เหรียญหมายถึงผู้ชายคนนี้กำลังอยู่ในห้องเห็นไหมเขาปิดประตูล่ามโซ่ไม่รู้กี่ชั้นเนี่ยเพื่อล็อกปิดตายไว้ไม่ให้คุณเข้ามาแต่ตัวคุณกำลังสู้กับนะครับอุปสรรคปัญหาอยู่เนี่ยมันแปลว่าการต่อต้านดังนั้นเนี่ยไพ่สองใบเนี้ยมันแปลว่า ถ้าเรากำลังแบบต่อสู้กำลังดิ้นรนกำลังแบบเอาชนะเขาอยู่มีไพ่ The Emperor ด้วยนะครับหมายถึงเขาเป็นราชาแต่เรากำลังจะไปงัดข้อกับเขามันก็อาจจะทำให้เรามีความผิดหวังมีความรู้สึกที่ไม่ตอบโจทย์ก็ได้ดังนั้นวิธีการนะครับว่าถ้าเกิดตัวคุณได้ความรักความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบเขาอยู่ใน safe zone ของเขาแล้วเขาไม่ยอมที่จะเปิดรับตัวเรานะครับแล้วเราก็ action อยู่แล้วเราก็รู้สึกเหนื่อยมากแล้วกับการที่เราต้อง action นะครับแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าสองจิตสองใจถึงแม้เราจะอดทนรอแค่ไหนแต่เขาก็ไม่เปิดรับเราเขาก็ยังให้ความไม่ชัดเจนกับเราอยู่ดังนั้นไพ่บอกว่าพยายามรักตัวเองนะครับคือไพ่ Nine of Pentacles Nine of Pentacles คือหมายถึงว่าคุณต้องรู้จักปรับและเรียนรู้ตัวเองดูนะครับบางสิ่งบางอย่างการที่เราทำบางทีเราอาจจะทำไม่ถูกใจเขา ในบางสิ่งก็ได้เราไม่รู้หรอกว่าเขาไม่พอใจอะไรหรือเขาไม่ชอบอะไรถ้าเราศึกษาเขาไม่มากพอสังเกตดูว่าการที่เราไม่รู้มันคือช่องว่างถามว่าช่องว่างเนี้ยมันคือช่องว่างคือเราดูเหมือนเป็นช่องว่างธรรมดาแต่จริงๆมันคือเส้นขนานคำว่าเส้นขนานคือไม่สามารถบรรจบได้เป็นเส้นที่ไม่สามารถบรรจบได้มันคือเส้นที่คู่กันไปตลอดเวลาเหมือนเราเห็นเขาตลอดเวลาแต่เราไม่สามารถจะไปบรรจบกับเขาได้นะครับมันหมายถึงนั่นแหละคือช่องว่างตรงนั้นอันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นที่สุดแล้วคงไม่มีใครเปรียบเทียบขนาดนี้แต่ผมเนี่ยเปรียบเทียบให้ฟังให้คุณเห็นภาพเลยว่าการที่เรากับเขามีช่องว่างกันมันหมายถึงเหมือนเส้นคู่ขนานกันและไม่สามารถเส้นนั้นจะบรรจบกันได้เลยทั้งที่เรายังเห็นเขาอยู่ตลอดเวลามันมีแต่จะทางออกทางออกไปเรื่อยๆสังเกตดูนะครับเส้นขนานมันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมเนี่ยเราจะวิ่งตรงไปแบบนี้เราจะไม่วิ่งกันแบบติดกันไปแบบนี้แต่เราจะวิ่งแบบนี้ซึ่งนี่คือเส้นคู่ขนานถูกไหมครับแล้วบางทีเส้นคู่ขนานเนี่ยมันทางออกแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนเราไปกันแบบเนี้ยเหมือนกันไปคนละทางแบบนี้เลยแล้วมันก็จะนู่นไปแล้วก็ไม่บรรจบกันสักทีแบบนั้นเป็นต้นนี่คือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ถูกไหมนั่นคือสิ่งที่เราต้องปรับและเรียนรู้กัน มีหลายคนหรือมีคนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าทำไมเราต้องเรียนรู้กันตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ negative หน่อยแต่ผมก็โอเคถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วกันให้ผมมาตอบคำถามว่าทำไมเราต้องอดทนและต้องรอคอยถึงต้องเรียนรู้คนอื่นนะครับไพ่เก้าเหรียญบอกว่าเราต้องเรียนรู้ตัวเองก่อนที่เราจะเรียนรู้คนอื่น นะครับถามว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรแล้วเราก็เรียนรู้เขาว่าเขาต้องการอะไรแล้วทุกอย่างเราต้องเกิดจากการปรับสมดุลกันทุกอย่างมันไม่มีทางที่จะเข้ากันได้หรอกเขาถึงบอกว่าศีลเสมอกันเนี่ยมันคือการเข้ากันนะครับนั่นประมาณนั้นถ้าเกิดศีลไม่เสมอกันก็หมายถึงว่าความคิดมันไม่เหมือนกันน่ะทุกอย่างมันก็ไปกันไม่ได้นั่นก็แปลว่าเขาไม่ใช่คู่ของเรานั่นเองเนาะดังนั้นการศึกษานะครับเข้าใจถ้าคุณตื่นรู้แล้วว่าโอเคสิ่งที่เราใช้สัญชาตญาณมาโดยตลอดเขาอาจจะไม่ได้เลือกเราตั้งแต่แรกแต่เราอาจจะกำลังรู้สึกว่า ความพยายามของเราอ่ะมันก็อาจจะเหมือนกับหลอกตัวเองไปวันๆในบางครั้งเหมือนกันนะอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับแต่หมายถึงว่าเราอาจจะแบบเหมือนเราก็ยังไม่ยอมแพ้เราก็อยากสู้ก่อนเพราะเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาคือคู่ของเราหรือเปล่าถูกไหมเราก็แค่อาจจะต้องใช้ความพยายามก่อนคุณทำถูกต้องแล้วครับแต่คุณต้องมี limit คุณต้องมีคำว่าเส้นตายเส้น deadline ว่า ตรงไหนคือจุดที่เราจะต้องพอแล้วนะครับถ้ามันไปแตะเส้นนั้นปุ๊บเราจะต้องพอแล้วเช่นบางทีเราอาจจะต้องแบบเขาบอกว่าเขาจะ เคลียร์ตัวเองภายใน1ปีถ้า1ปีแล้วเขายังเคลียร์ให้เราไม่ได้ก็แปลว่าคุณกับเขาก็คงจะต้องพยายามห่างกันแล้วก็ move on ได้แล้วนะครับแบบนั้นเป็นต้นเพราะไพ่ The World หมายถึงไพ่ของการสิ้นสุดนะครับแต่มันหมายถึงการเริ่มต้นก็ได้ถ้าเกิดใครเป็นคู่ของคุณแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่ของคู่ของคุณมันก็แปลว่ามีโอกาสที่จะจบกันแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นคู่กันอย่างไพ่คิงถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญมีโอกาสที่จะ happy ending มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังมี commitment และก็มีการแต่งงานกันเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ